คนพิการขึ้นทะเบียนเพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพในเดือนนี้ แล้วจะได้รับเงินในเดือนไหน ครับเรามาทบทวนกันนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพของคนพิการนะครับ การลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพคนพิการเนี่ยปัจจุบันได้รับเดือนละ 800 บาทนะครับ สามารถยื่นลงทะเบียนได้ทุกเดือนเลยนะครับ ในท้องถิ่นในอบต.เทศบาล กรุงเทพมหานคร หรือเมืองพัทยาตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ท่านอยู่ที่ไหนดูตามทะเบียนบ้านเลยนะครับ ได้ยื่นลงทะเบียนที่นั่น ยื่นเดือนนี้ก็มีสิทธิ์รับเงินได้ในเดือนถัดไปนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนได้ทุกเดือนนะครับ ทีนี้เรามาทบทวนเอกสารกันนิดหนึ่งนะครับ เอกสารที่คุณผู้ชมจะนำไปยื่นเนี่ย อันแรกก็คือแบบฟอร์มในการขอลงทะเบียนตรงนี้ ท่านขอได้ที่หน่วยงานที่ท้องถิ่นที่ท่านไปลงทะเบียนนะครับ ส่วนเอกสารที่ท่านต้องเตรียมไปก็คือบัตรประจำตัวคนพิการ นะครับ แล้วก็เป็นฉบับจริงและพร้อมสำเนานะครับ และทะเบียนบ้านพร้อมสำเนา สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร กรณีที่ท่านต้องการจะให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ส่วนถ้าท่านไม่ต้องการจะรับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคาร ต้องการจะรับเงินสดก็ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนพิการลงทะเบียนเดือนนี้ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินในเดือนถัดไปนะครับ โดยท่านลงทะเบียนในท้องถิ่นที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ เอกสารก็ใช้บัตรประจำตัวคนพิการ บัตรประชาชน พร้อมสำเนาทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร หรือรับเป็นเงินสดก็ไม่ต้องใช้นะครับ